สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับ ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ผมก็เป็นชายโสดคนหนึ่งที่ชอบเล่นแอปหาคู่นะครับ พอดีมีแอปหนึ่งที่เขาโชว์รูปหน้าของคุณผู้หญิงอยู่ในแอป เห็นแล้วล่ะครับ แต่คุณผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเอาความเห็นส่วนตัวมาตัดสิน ผู้ชายบนโลกมนุษย์นี้ ว่าอะไรถูกอะไรผิด และไปสอนคนเขาด้วยครับว่า แนะนำทุกคนนะคะ จงเลือกผู้ชายที่มีเงิน และพร้อมที่จะ support เราอยู่เสมอ อย่าเลือกผู้ชายที่ไม่มีเงิน เพื่อรอพิสูจน์รักแท้ ยังไงครับท่านผู้ชม ความจริงผมควรจะปล่อยผ่านนะครับ ไอ้เรื่องหน้าตานี่ผมก็ว่าน่าจะมีส่วนประกอบแหละแต่ขอพูดเรื่องนี้ก่อน คืออย่างนี้ครับ คนที่มาดูคลิปครับ ผู้ชายด้วยผู้หญิงด้วย คอมเมนต์กันนิดนึง พอฟังในสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ที่เขาแนะนำคนว่าให้เลือกผู้ชายที่มีตังค์พร้อม support เราเสมอ อย่าเลือกผู้ชายที่ไม่มีเงิน เพื่อรอจะไปพิสูจน์รักแท้ ประทานโทษครับ คุณผู้หญิงท่านนั้นไม่รู้มีตัวตนจริงหรือเปล่าไม่ทราบ แต่การโพสต์ของคุณไม่มีประโยชน์อะไรเลยแถมทำให้ทัวร์ลงคุณเองอีก นี่ดีนะครับว่าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้เปิดโอกาสให้ผมเข้าไปคุยด้วย ผมจะได้ถามเขาว่ารักแท้มันไม่เกี่ยวข้องกับเงิน ถ้าคุณยังรักผู้ชายไม่เป็นก็แสดงคุณเห็นแก่ตัวมาก ผู้ชายอย่างเราเองไม่มีตังค์ ก็ไม่ได้หน้าด้านขนาดจะต้องไปจีบผู้หญิงที่ปากเสียแบบนี้ครับ ทำไมครับ ทำไมก็ต้องมาบอกว่าอ๋อ ให้เลือกผู้ชายที่มีตังค์พร้อม support เราเสมอ ไหวเหรอครับถ้าเจอผู้หญิงที่ทำตัวเป็นบัตร ATM อ่ะ เผลอแป๊บเดียวก็กดเผลอแป๊บเดียวก็กดกดจนผู้ชายหมดตัว หลายคนน่ะทำผู้ชายหมดตัวแล้วก็ตีตัวออกห่างเพื่อไปหาคนใหม่ ความรัก มันจะต้องเกิดขึ้นจากคนสองคนไม่พอ มันต้องตัดเรื่องเงินออกไปก่อน เพราะอย่าลืมว่าผู้ชายไม่มีตังค์ คำว่านับหนึ่งจากศูนย์แล้วเป็นกันบ้างไหมครับ คุณผู้หญิงทั้งหลายที่มาฟังคลิปผม คุณนับหนึ่งจากศูนย์ไม่เป็นคุณรอให้ผู้ชายพร้อมแล้วคุณค่อยวิ่งเข้าไปหา คุณไปหาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ไม่จำเป็นจะต้องปรุง แค่เปิดฝาเทน้ำร้อนใส่คุณก็กินได้ รสชาติมันก็โอเคในระดับหนึ่ง แต่จะเทียบกับการซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหมือนกันแต่เป็นซอง แล้วคุณก็ไปหาหมูหาเป็ดหาไก่หาไข่หาผักอะไรมาใส่เข้าไป ได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ คือไปหาผู้ชายอ่ะไม่ต้อง perfect หรอก เริ่มต้นจากศูนย์แล้วเป็นไหม การที่เริ่มต้นจากศูนย์คืออะไร คุณเริ่มต้นนับหนึ่งนับศูนย์ไปกับผู้ชายคนหนึ่งอ่ะคือเริ่มต้นนับศูนย์ขึ้นไปอ่ะ0 1 2 3 4 5คือเริ่มต้นจากศูนย์ไปพร้อมๆกับผู้ชาย สิ่งแรกคือการพิสูจน์ ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรเนี่ยจะไปด้วยกันได้ไหม ถ้าสู้กันแล้วสู้กันจนเรียกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถผลักดันให้ครอบครัวเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าได้ ลบคำสบประมาทดูถูกของคนรอบข้างได้ จนตัวเองขึ้นมายืนแถวหน้า ผู้ชายคนหนึ่ง ที่คิดได้ รวมผมด้วยก็ได้ จะรู้สึกภูมิใจมาก ที่เลือกคนไม่ผิดมาเป็นภรรยา เพราะผู้หญิงประเภทนี้ เขาไม่ได้สนใจว่าผู้ชายจะมีหรือไม่มี เขารักของเขาแล้วเขาจะไม่สนใจแล้วว่าผู้ชายจะมีตังค์หรือไม่มี เขารักแล้วเขาก็จะร่วมสู้กันไปจนกระทั่งถึงฝั่งฝันของทั้งคู่ พอครอบครัวดีขึ้น ต่อไปในอนาคตครับ ถ้าเกิดมันต้องกลับมาที่เดิมคือหมายความว่าชีวิตมันติดลบอีกแล้ว อะไรล่ะครับ ที่จะดีที่สุด หวนย้อนหลังกลับไปถึงวันที่เราไม่มีก่อน ว่าเรานั้นมาด้วยกันแล้วเราไม่มี แสดงว่าอะไร เราไม่มีนั่นหมายความว่า เราเริ่มต้นจากศูนย์กันทั้งคู่ เราฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันเมื่อประสบความสำเร็จ เข้าเส้นชัยด้วยกันครับ คนรอบข้างเขาเห็น เขาจะตบมือให้ครับ ไอ้ส่วนผู้หญิงที่แนะนำว่า ทุกคนฟังนะคะ เราควรเลือกผู้ชายที่มีเงิน และ support เราได้อยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่ควรเลือกผู้ชายที่ไม่มีเงิน และ เราไม่ควรเลือกผู้ชายที่ไม่มีเงินเพื่อไปรอพิสูจน์รักแท้ โทษเถอะครับ หน้าตาคุณน่ะก็ดี อันนี้ผมไม่ได้ไปอ่านว่าคุณชื่ออะไร แต่สิ่งที่คุณโพสต์ลงมาเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ย อาจจะโดนทัวร์ลงจนกระทั่ง ต้องเฟดตัวออกจากวงได้เลยนะครับ ผู้หญิงทุกคนฟังไว้เลยนะครับ ถ้าคุณคิดจะรวยทางลัดด้วยการหาผัวรวยๆเลยทีเดียว ชีวิตคุณจะไม่จบสวยหรอกครับ ถ้าคุณไม่รู้จักคำว่า บริหารเงินของผัว แต่กลายเป็นบัตร ATM คอยดูดเงินผัวจนหมด เมื่อผู้ชายหมดตูด คุณเป็นคนทำผิดแท้ๆคุณไม่สำนึกไม่เป็นไร คุณจะทำให้ผู้ชาย ที่คุณทิ้งไป เขามีแรงฮึดสู้ ถ้าวันข้างหน้าเขาเกิดหาคนที่ดีๆได้ ผู้หญิงคนนั้นพร้อมจะเป็นทุกอย่างกับเขา นั่นหมายความว่ายังไงครับ คุณอาจจะซวยได้ในอนาคต ผมพูดมาถึงตรงนี้คืออะไร ผมพูดถึงผู้หญิงที่กำลังมั่นหน้าว่า ตัวคุณเองนั้นมีความต้องการจากอยากจะได้ผัวรวย เพราะตัวเองลำบากไง เลยไม่อยากลำบาก เลยอยากใช้วิธีทางลัดคือจีบคนรวยมันซะเลย แต่ด้วยความที่ไม่ฉลาด จีบคนรวยได้ก็จริง แต่กลับไม่คิดถึงอนาคตว่าถ้าเราทำการดูดเงินเขาจนหมดกระเป๋า เขาหมดตูดแล้ว เราได้อะไรไป ผมแนะนำนะครับ จีบคนรวยไม่ผิด คิดอยากจะมีผัวรวยก็ไม่ผิด แต่สิ่งที่คุณควรจะปฏิวัติใหม่ ปฏิวัติความคิดด้วยการบอกว่าอย่าไปแนะนำใครว่า อย่าไปจีบคนหรือว่าอย่าไปคบกับคนที่ไม่มีตังค์เพียงเพื่อรอพิสูจน์รักแท้ <coughs> คุณรู้ไหมครับ การพิสูจน์รักแท้คืออะไร ถ้าคุณไม่เลือกผู้ชาย ที่รวย ลองไปเลือกผู้ชายที่จนดู แล้วลองไปนับหนึ่งกับเขาดู นับศูนย์น่ะลองไปนับศูนย์กับเขาดู เริ่มต้นจากศูนย์เนี่ย ด้วยกันทั้งคู่ คุณจะเห็นว่า ต่างคนต่างต้องช่วยกันประคับประคองให้ชีวิตคู่นั้น ขึ้น ไปข้างหน้าไม่มีลง และต้องทำให้คนรอบข้าง ไม่ดูถูกคุณด้วย อย่าลืมนะครับ ถ้าคนรอบข้างดูถูกคุณ เพียงเพราะคุณไม่สามารถพาตัวเองให้มันพ้นจากความยากจนไปได้ อันนี้คืออนาคตที่คุณต้องคิดเอาเองว่าจะเอากันยังไง เพราะฉะนั้นผมได้อ่านข้อความของคุณผู้หญิงที่ไปเล่นแอปหาคู่นะครับ นิดนึงนะครับ ในแอปหาคู่ส่วนใหญ่อะ ผมแทบไม่อยากเชื่อว่าคนหน้าตาดีอะจะหลุดรอดมาได้ แล้วผมก็ไม่มีความเชื่อหนึ่งอย่างคือคนหน้าตาดีอะ จะมาจีบคนที่หน้าตาธรรมดาและไม่มีอะไรอย่างผมได้ หรือใครจะเถียงผมว่ามีครับ
ใช่
ถ้าคุณจะเถียงผมว่ามี คุณยกตัวอย่างเป็นใครมาก็ได้ที่ เป็นผู้หญิงหน้าตาดีได้สามีหน้าตาไม่ดีและฐานะก็ไม่ดี
ใช่
ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างคนดังก็อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างไว้ก็คือคุณสุเทพศรีใสกับภรรยาและ คุณยุ้ยญาติเยอะกับสามี ยังไงครับ สามีคุณยุ้ย กับคุณสุเทพศรีใส มีความคล้ายคลึงกันก็คือหน้าตาไม่ดีทั้งคู่ เพียงแต่ว่าคุณสุเทพเนี่ย จะค่อนข้างหนักกว่านิดนึง ทีนี้ มันก็โดนกระแสสังคมโจมตีทั้งคู่แหละ คู่คุณสุเทพเนี่ยเขาอ้างว่าผู้หญิงอยู่ด้วยเพราะผู้ชายมีตังค์ ส่วนคู่คุณยุ้ยญาติเยอะนี่ใช้คำที่หยาบคายต่อประสาทหูมากคือใฝ่ต่ำ โดยที่คนพูดยังไม่ใช้สติคิดว่า ถ้าเขาเป็นอย่างที่พูดจริงๆ มันก็สิทธิ์ของเขาครับ จะบอกเขาใฝ่ต่ำไม่ได้เด็ดขาด อันนี้ผมยกตัวอย่างนะในฐานะคนที่เขามีชื่อเสียงแล้วก็มีสามีที่ไม่ได้หล่อเหลาเอาการอะไรนะครับ แต่หันมามองในความเป็นจริงสิ ถ้าคนไหนบอกว่าผมพูดจาไม่ถูกต้องในเรื่องของคู่ครองที่บอกว่า ผมพูดไปว่าผู้หญิงเขาจะสนใจแต่ผู้ชายที่หน้าตาดีใช่ไหม แล้วก็มีกระตังใช่ไหมเขาจะไม่เลือกคนที่ ด้อยกว่าทุกอย่าง แบบนี้หมายความว่าไงครับ ถ้าคุณไม่เห็นด้วย คุณต้องมายกตัวอย่างคนอื่นๆมา หรือ ถ้าคุณหาตัวอย่างอะไรไม่เจอจริงๆ คุณจะหน้าด้านยืดอกแล้วบอกว่า เรามาคุยกันไหม เรามาคบกันหรือเปล่า เจ้าของช่อง YouTube ก็ ไม่คิดมากนะ บอกเลยถ้าคนหน้าตาดีมาถามคำถามนี้นะ ผมจะตอบเลยว่า ผมขอเซเยสก่อนเลยครับ อยู่ที่คุณมากกว่าว่าจะไปยังไงกันต่อ คุณจะ ปฏิวัติผมในแนวไหน จะให้ผมเป็นคนแบบไหน ขึ้นอยู่กับคุณครับผมไม่เกี่ยวข้อง ถ้าคุณไม่เห็นว่าผม เหมาะสมที่จะเป็นแฟนคุณ ง่ายๆเลยถ้าคุณไม่เห็นด้วย ก็เลิกกันไป แต่ถ้าคุณไม่รู้สึกอะไรคบกันได้ ก็มาคุยกันครับ ประมาณนั้นเนาะ อ่ะโอเค ผมขอมาคุยเรื่องราวนี้ประมาณนี้แล้วกันเพราะผมรับไม่ได้กับผู้หญิงที่ออกมาคอมเมนต์ให้คนอื่นเขา ต้องทำพฤติกรรมแย่ๆด้วยวิธีการง่ายๆก็คือไปแนะนำคนอื่นว่าให้เลือกผู้ชายที่มีฐานะการเงินดีพร้อม support อย่างนี้แสดงว่าเขาไม่ได้มาหาผัวครับ เขามาหาคนที่ เขา จะดูดเงินได้เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าผู้ชายหมดตูดเมื่อไหร่ ผู้หญิงประเภทนี้มีโอกาสทิ้งผู้ชายคนนั้นไปอย่าง 100% เต็มโดยไม่ต้องคิดมากด้วย เต็มๆคือโดนทิ้งแน่นอนเลย เรื่องเราก็จะประมาณนี้เนาะในคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็คงไม่ยาวนะครับ อ่ะ ผมขออนุญาตทิ้งท้ายไว้ที่เดิมนั่นแหละก็คือหมายเลขบัญชีธนาคารเดิม ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงษ์ภักดีชื่อบัญชีนายยุทธการหงษ์ภักดีเลขที่บัญชี 316-262-8972 316-262-8972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีเลขบัญชีอื่นใดทั้งสิ้น โอเคครับก็ยาวมาพอสมควรแล้วคลิปนี้ผมฝากไว้เตือนใจผู้หญิงที่ หวังจะรวยทางลัดเท่านั้นนะครับ คนไหนที่ไม่ได้คิดแบบนี้ก็ผมถือว่า ผมไม่ได้ไปว่าอะไรให้คุณผู้หญิงเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ใช้สติกันนิดนึงนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ